คือที่ไหนวะ
สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ
รองเท้าก็ไปเอายืมกับพี่มาใส่ก่อนก็ได้เอา
วันนี้มีรำถวาย
นี่คือที่เขากันนอนอ่ะนี่ครับสุดนี้เนาะ ปวดโฟของม่วงหมดแก่
ล้วงไหได้พ่อนี่
ฮะ
ไปนี่เป็นล้วงไหได้นี่ ไม่ใช่ลำถวายนะ
เป็นล้วงไห
เออ
สมพ่อใส่สุดบ่คือเก่า
อันนี้เป็นถ้าลำถวายจะเป็นแบบชุดมีหางนะ
บ่
เออมีหางนี่ชุดลำถวาย
อันนี้ชุดไปล้วงไห
เป็นล้วงไหเสี่ยงโชคล้วงอะไรไหอะไรนี่แหละ
เรื่องใครเนี่ยน้ำหวานเหรอ
เราไม่ได้มีรำถวายเหรอ มีแต่ไปล้วงไหเหรอ
ล้วงไหแล้วก็น้ำถวายนะครับ
รับถวายนะหลวงพ่อนะให้ใส่ชุดเพชรนะ
ใช่ใช่ต้องชุดเพชร
ต้องชุดเพชรนะชุดอย่างนี้แกไม่เอา
อย่างนี้ไม่ได้ต้องใส่ชุด
ต้องใส่ชุดเพชรอย่างเดียว
ต้องใส่ชุดอย่างเดียวครับ
แล้วมาบอกเองมือนั่น
ไม่เขาต้อง
ว่างหัน
ไม่ใครใส่ชุดเพชรไปก็ได้ไป ใครใส่ทันก็ได้ไป แกให้เอาชุดเพชร
ต้องชุดเพชร
อย่างเดียว
ชุดเพชร
รำถวายเหรอ
ใช่
รับถวายเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าให้ใส่ชุดเพชรอย่างเดียวนะ
แม่นชุดเพชรอย่างเดียว
ไป
แต่ว่าแดนเซอร์ก็จะเป็น
ชุดแดนเซอร์ไม่เป็นไร
แต่ว่าชุดนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
สวยนะ โอ้มีแต่ผู้สวยๆ
จังไร ลำเพื่อนโชว์นี่บ่ธรรมดา
เดี๋ยวเขาเจอกันบัดเนี่ยเข้ามาเนี่ยหลังจากนี้
หาเด้อบัดนี้เด้อ เออ เอาใครจะลุ้นอีก ใครจะลุ้นอีกบัตรละ100 บาทซื้อเลยซื้อเลย โอ้ยอยากให้ออกให้มันแล้วนะมันจะโบถาทนเว้ย เออ ผู้ล่อก็ล่อยืนจนขาแข็งเลยอย่างนี้ มีคนซื้อไหม ไม่มีจับอีกเลย เอาหมอลำมาจับเอาหมอลำมาจับ ไหนใครจะซื้อ เบอร์ละ100เบอร์ละ100 2 ใบ ถ้าไม่มีคนซื้อจับเลย มันรอนานแล้วไม่ไหว คนอยากจะออกก็อยากให้ออกนะครับไม่เอาไว้นะครับเอากลับบ้านไปเลยเอากลับบ้านไปเลยครับ จับเลย ซื้อหรือยัง
ไอ้สาวน้อยลำเพิ่นโชว์จบเลยตัวนี้
ฮะ ไม่ซื้อแล้วไม่ขายแล้วพอแล้ว พอแล้วไม่ขายแล้ว ไม่มีคนซื้อ ถ้ามีคนซื้อเราถึงจะขายถ้ามีคนซื้อเราจับเลย
ให้ตัวแทนสาวน้อยลำเพลินโชว์จบเนาะหลวงพี่เนาะ
อ้าวจับเลยเอามาก่อนตัวหนึ่ง เบอร์
เบอร์
อะไร เบอร์0ใครได้เบอร์0ยืนเอาไว้ยืนเอาไว้ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆแสดงว่าต้องมีโลกเลขเดียวต้องเป็นเลขเดียวเลขเดียวต้องอยู่ข้างหน้า เอาต่อไปเลข5เบอร์05 05แสดงว่า05ต้องอยู่ที่บ้านเพราะเขาจองไปแล้วมีไหม
05อยู่ไหมเอ่ย 05 05ออกไหม
แม่ชื่น
แม่ชื่นบ้านกำแพง
แม่ชื่นเกษาหอมซื้อบัตรไปแล้ว05อันนี้เขาซื้อบัตรไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะว่าเราขายเรื่อยๆแม่ชื่นเกษาหอมเนาะ
โทรหาใช่ไหม
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ โทรเลยโทรหาเขาเลยเราจะได้รู้
ชื่น โทรเลยครับ
ไม่ใช่ชื่นเกษาหอมนะไม่ใช่ขออภัยขออภัย
ไม่ใช่ปะ
โทรหาแล้วโทรหาแล้วโทรบอกเขาเลย ว่าเขาได้รับตู้เย็นเครื่องละ ไม่รู้กี่บาทนะครับในราคาบัตรละ100 บาทนะครับ ตู้เย็นเราออกแล้วเด้อเดี๋ยวเราจะโทรแจ้ง เอาหางบัตรใครที่ซื้อบัตรไปเมื่อกี้เอาหางบัตรมาจับในโอ่งมังกรได้เด้อ เอาบัตรมาจับรางวัลในโอ่งมังกรได้เด้อ ฮะ ได้ที่ซื้อเมื่อกี้นี่ครับเอาต่อไปเราจะโทรหาผู้โชคดีเด้อใครนอกจะโชคดีเปิดลำโพงเด้อเปิดลำโพงเอาไมค์ใส่ด้วย เอาดนตรีเอาเสียงดนตรีลงหน่อย
ฮัลโหล ได้ตู้เย็นเด้อได้ตู้เย็นเด้อจังหวัดสันกำแพงใหญ่
ได้ตู้เย็นได้ตู้เย็นโยมอยู่ที่ไหนหนอ อยู่บ้านอะไรนะ บ้านหนองสิมใหญ่ห้วยทับทันเอามารับมือใดก็ได้มืออื่นก็มารับว่าตู้เย็นเด้อ โยมซื้อเบอร์ใดจำเบอร์ใดบ่ เอาอยู่บ้านหนองสิมใหญ่อำเภอห้วยทับทันนะครับ เพิ่นมาซื้อไว้ตั้งแต่มือใดซื้อมือใดนี่ โอ้ซื้อมือนี่บ่เอาซื้อมือนี่บ่ มาเอารางวัลได้เด้อมาเอารางวัลได้เด้ออยู่วัดเด้อถ่ายอยู่เด้อ ได้ตู้เย็นหนึ่งเครื่องเด้อแสดงความยินดีด้วยเด้อ สาธุสาธ
คนร้ายครับมาทำบุญคุรับพี่น้อง
ไม่ใช่ AI เด้อตัวจริงเด้อ อ้าวตู้เย็นออกแล้วต่อไปเป็นจักรยานยนต์ จักรยานยนต์นะครับไฟฟ้า บัตรละ200 บาท อ้าวไพศิรุ่นจักรยานยนต์ใบละ200 บาทเดี๋ยวสิให้พระเอกหมอลำเพิ่นซอยขายเด้อใส่ผู้ใดเป็นพระเอกหมอลำ นี่บ่ เป็นพระเอกหมอลำเดี๋ยวซอยขายใบละ200เด้อ ซอยขายใบละ 200เดี๋ยวสิ
เอิ้นแขก ก่อน
เดี๋ยวหอดเวลาก็สิจับเลยนะครับเชิญเชิญเชิญ
17 17 17
เอาไม่อีกแน่เด้อให้นางเอกสาวหน่อยเฮาแน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะน้องมิวราชดาพรค่ะหรือว่านางยักษ์นะคะ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลง อันผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ซื้อเนาะ
แม่ล่ะครับ
ตอนนี้กำลังมีรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่นี่
รางวัลอะไรครับพี่ครับ
ป๊าดอันสายตามิวราชดาพรกับผู้แล้วผู้แล้วผู้แล้ว
ฮะ
ผู้แล้วรถไฟฟ้าผู้แล้ว
รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าก็มี
เอาทั้งพี่กับมีติ บัตรละ200
ใช่
บัตรละ200 บาทเท่านั้นนะคะ
แม่ล่ะครับ
ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรนะคะ สามารถเข้ามาซื้อได้เลย
ซื้อพร้อมได้บุญพร้อมนะครับซื้อพร้อมได้บุญพร้อมนะครับเมื่อนี้ใกล้ชิดกับนางเอกพระเอกเข้าสาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่น อันว่านะ
ครับ
เพิ่นว่าอันเพิ่นจำว่าได้ว่าซั่นปีกายนี่คือเป็นสีผู้ใหญ่ๆว่าซั่น
แม่นบอปีไก่นี่คือปุระคนเพิ่นทวงเขาจะแต่ทางอันเขายางมากนะ
อันนักยักษ์อันกินมังสวิรัติตัวค่ะช่วงนี้
กินหยังบอกนั่นแน่เพิ่นมา
กินแต่ผักกินเนื้อบ่ได้
เนี่ย อาเล็กนะครับ
เร่เข้ามานะคะท่านไหนที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรวันนี้
แม่
รางวัลใหญ่ยังบ่ทันได้ออก ผู้ใดที่จะเป็นผู้โชคดีมื้อนี้นะคะ มาก่อนได้ก่อน
ใช่แล้วครับ
มาทีหลังก็แล้วแต่ดวง
แม่นครับวัดดวงกันเนาะ
วัดดวงกันค่ะวัดดวงจะเป็นจังไหนแต่ว่ารับประกันว่าได้ของรางวัลทุกชิ้นแน่นอน
พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดครับ
ได้
รางวัลมวล
ของรางวัล
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เบอร์แน่นอน
ใช่แล้วครับ
คุณอยู่กับว่าสิได้รางวัล